ต่อไปขึ้นกลางรันที่สองในนปุงสกลิงคืออากางรัน อากางรันในที่นี้ท่านนำอสสัทธาศัพท์ มาใช้แจกปฐมาลาเป็นตัวอย่างแต่แจกให้แค่ปฐมาลาที่เป็นปฐมาเท่านั้น ที่เหลือท่านก็จะบอกว่าเหมือนจิตตะ เริ่มจะเหมือนมากขึ้นแล้วนะอสัทธาแปลว่าไม่มีศรัทธา ผู้ไม่มีศรัทธาตระกูลไม่มีศรัทธาอสัทธา ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเหมือนจิตตศัพท์ทุกอย่างเลย ปฐมาก็อสัทธังอสัทธาอสัทธานี้ที่เหลือก็บอกว่าเหมือนจิตตะนั่นแสดงว่า 100% เหมือนจิตตศัพท์เราก็ไม่ต้องแจกให้ยากละ ถ้าบอกว่าเหมือนซะเลยอย่างนี้ก็ง่ายดีนะ สีเป็นอังอะไรก็คือทำจิตตะทำอย่างไรทำอย่างนั้นแล้วก็มีจำนวนตัวจำแนกเท่ากันเลย พอแล้วไม่ต้องทำจบแค่นี้แหละ แล้วก็อสัทธาเนี่ยไม่ค่อยมีศัพท์จำแนกตามด้วยมีใช้น้อยอากางรันในนปุงสกลิงมีน้อยดังนั้นไวยากรณ์สนามหลวงทั่วไปท่านจึงบอกว่านปุงสกลิงไม่มีอาการัน มีแต่อะอิอุสามตัวเท่านั้นเอง